สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับ ใน วิธีใช้กระเป๋าเงินดิจิทัล 10,000 บาทกดเป็นเงินสดได้ไหมเช็คเงื่อนไขที่นี่ พรรคเพื่อไทยออกมายืนยันเองกระเป๋าเงินดิจิทัล 10,000 บาทนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจวิธีใช้เงินกดเป็นเงินสดได้ไหม วันนี้ 16 สิงหาคม 2566 ชัดเจนเสียทีกับนโยบายแจกเงิน 10,000 บาทภายใต้รูปแบบการให้เป็นกระเป๋าเงินดิจิทัลวอลเล็ตเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจอัดฉีดระดับฐานรากถ้วนหน้าให้ทุกคนใช้จ่ายในรัศมีที่กำหนดแต่ก็ตามด้วยคำถามมากมายว่าใช้จ่ายกับร้านอะไรได้บ้าง ร้านสะดวกซื้อได้ไหม กดเป็นเงินสดได้หรือไม่ ล่าสุดเฟซบุ๊กพรรคเพื่อไทยโพสต์ข้อความอัปเดตข่าวนโยบายเงิน 10,000 บาท ความว่าประเทศไทยเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจถดถอยอย่างหนักต่อเนื่องมาหลายปีพรรคเพื่อไทยจึงมุ่งมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าเมื่อเป็นรัฐบาลจะเดินหน้านโยบายเงิน 10,000 บาทอย่างเร่งด่วนเพื่อเป็นการกระจายรายได้สู่ชุมชนบรรเทาปัญหาปากท้องให้กับพี่น้องประชาชนและกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ให้ระบบเศรษฐกิจกลับมาหมุนเวียนอีกครั้ง ท้ายนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ